ไม่ได้นะครับปิดไม่ได้นะครับ เพราะว่านานๆเอ่อคุณ taedarvid เขาจะออกจากป่าทีหนึ่ง มันจะหนีกันแบบนี้ไม่ได้
โอ๊ย แต่ว่า
อะไรทำไมออกจากป่ามาก็ ก็อืมตอนนี้
ฮะ
Space สั่นไปหมดแล้วเนี่ย
Space สั่นนะเออ ไม่หลับไม่นอนนะครับ ฮะ
ออกมาก็ทวงบัลลังก์เลยนะคุณ
ได้ข่าวว่าห้าทุ่ม ได้ห้าทุ่มซีรีส์จะ on แล้ว
ครับใช่
เออทำไมถึงมามาตอกกันแบบนี้ไม่ไปดูซีรีส์
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ก็ผมก็กำลังทำคะแนนอยู่ครับผมกำลังชวนชวนให้ทุกคนไปดูหมอตีนใช่แบบว่าเอาใจช่วยหมอตีนกันนะครับวันนี้คือแบบพี่หมอตีนแบบเหนื่อยมากเลยครับที่แบบกว่าจะต้อต้นแบบไอ้ไอ้แบบต้น
อ๋อเชิญชวนอ๋ออ๋อทำงานทำงาน อืม เอ้ยทำไมทำไมพูดไปติดขัดขัดยังไงแปลกๆไม่รู้นะฮะเนี่ย
ต้นใจแข็งได้อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบเออ
น้องตีคะ
ครับ
พี่ พี่เรียก อี อาร์ ได้ที่เบอร์ไหนนะ
หนึ่งหกหกเก้าหรือเปล่าครับ
ตอนนี้ต้องต้องต้อง ซี พี อาร์ พี่เราอะค่ะ
ทำไมทำไมตอนเข้า Space แต่ละคนมาแล้วแบบตอนแรกก็เมาส์กันอย่างเมามันแล้วพอแบบเวลาเราเข้ามารู้สึกเอออะอะเออเออเอออะไรอย่างเงี้ย ทุกคนเลยอะ เอ๊ะสงสัยเราต้องสงสัยเราต้องมีมีมีแอคหลุมแล้วหรือเปล่า
ก็ พี่เข้าใจไหมเหมือน พี่เข้าใจไหมเหมือนเราตั้งบ่อนกันอยู่แล้วอยู่ๆตำรวจก็มา
โอ้โห สรุปจะให้เป็นหมอหรือจะให้เป็นตำรวจ
ไม่รู้
เออ
ตอนนี้หมอน่ากลัวกว่าตำรวจอีกแล้วเนี่ย
เออ อ้าวเงียบเลย
เออน่าจะ ที่อาดมาแล้วน่าจะต้องไปดูที่อาดนะคะ
อุ้ยอุ้ยเขาไปแล้ว เหมือนเขาแบบปล่อยให้เราอยู่กันสองคนเลยอะพี่
เออนั่นน่ะสิตอนแรกรู้คือคืนนะพอเราเข้ามาเหมือนแบบ เหมือนชิปเชิบหายหมดเลยบอกว่าวงแตกอะไรเงี้ย
นั่นน่ะสิ
ไพ่เพยปิวหมด
วงแตกจริง
พี่เต้เขามาทันไหมอ่ะ
วงแตกจริง
เออ
เขามาทันตอนที่ พี่ปรึกษาเรื่องสถานะกับน้องตี
อันนี้ พี่พี่เพิ่งมาเหรอ
อะไรนะ
พี่เพิ่งเข้ามาเหรอ
เข้ามาได้ได้ยินอะไรสดสดเลยนะ
เฮ้ย
เออเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ๋อหมายถึงว่าอยากกินน้ำตาลสดตอนนี้น้ำตาลตกมากเลยพี่คือแบบเออต้องกินน้ำตาลสดเข้าไปหน่อยเพราะว่าเราจะต้องมีแรงในการดูทรีอาร์theseriesทั้งคืน
อ๋อ ทั้งคืน
ในปั่นทั้งคืนเพราะฉะนั้นเราอ่ะ
เอาซีรีส์ซีรีส์ชั่วโมงเดียวเองลูก
ใช่ต้องเติมน้ำตาลต้องเติมน้ำตาลไงพี่เติมน้ำตาล
อ่าเติมน้ำตาลนิดนึงนิดนึง
น้ำตาลตกช่วงเนี้ยเหงื่อตกแล้วตอนเนี้ยเหงื่อออกแล้ว
ทำไมดูดูวงแตกดูวงแตก
<laughs> ทุกคนเงียบหมดเลย
เออ
พี
เฮ้ยใกล้ถึงเวลาแล้วเนี่ย
่
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกสี่นาที
ใช่ใช่ค่ะใกล้ถึงเวลาแล้วค่ะงั้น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 พี่ที่เป็นแขกรับเชิญไปดีกว่าเนาะก็
เออ
<laughs>
ก็ไหนๆพี่เต้ก็มาแล้วอะค่ะ
เมื่อกี้พี่ปาล์มบอกว่าอยากเตาะแฟนลูกด้วยใช่ไหมครับ
นานๆทีเนาะถึงจะ ขัง
อ๋อ
แต่ว่าน้องตีไม่มีแฟนไงเมื่อกี้น้องตีบอกน้องตีไม่มีแฟนน้องตีเศร้า
ใครบอกใครบอกตีมีครับตีมี
อ๋อตีตีโสดเหรอ
ตีมีแฟนแล้ว ไม่ไม่โสดครับไม่โสด
อ๋อถ้าโสดโสดนับนับนับหนึ่งหนึ่งถึงสิบให้ให้หน่อยดิ
อ่าอะไรนะโสดน้ำหนึ่งถึงสิบ
นับนับ เออนับหนึ่งถึงสิบให้ฟังหน่อย
หนึ่ง สิบสิบเอ็ด
เร็วนับหนึ่งถึงสิบให้ฟังหน่อย
ทำไมอ่ะ
เออเร็วเร็วเร็วนับเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่า อ่าครบยัง อ๋อครบแล้วเหรอ
ครบแล้ว
ครบแล้วนะ
ครบแล้ว
ครบแล้วห้ามเลิกนะน้องตี
ไปแล้วไปดูซีรีส์แล้วแค่นั้นแหละ
โอ้ย ไม่ได้ ครบแล้วอ่ะ เอ้ย